ส่วนวิธีการเทรดนะครับไม่ยากเลยนะเรามีข้อสังเกตอยู่นะครับคืออันดับหนึ่งนะครับเราจะต้องดูว่าวิลเลียมเนี่ยด้านล่างนี้นะครับมันเคลื่อนที่ยังไงถ้าหากว่าวิลเลียมเนี่ยเคลื่อนที่กำลังขึ้นอยู่ครึ่งบนขึ้นไปนะครับเราจะเน้นในการกดขึ้นมากกว่านะถ้าหากว่าวิลเลียมเนี่ยอยู่ด้านล่างแล้วกำลังพุ่งลงนะครับเราก็จะเน้นในการกดลงนะครับอันนี้เป็นการดูเทรนด์คร่าวๆก่อนนะครับแล้วเราก็จะดูในส่วนของ parabolic SAR นะครับว่า parabolic SAR เนี่ยตัวเม็ดมันอยู่ทางไหนถ้าหากว่าตัวเม็ด parabolic SAR อยู่ด้านล่างนะครับแสดงว่ากราฟมันจะพยายามขึ้นไปด้านบน ถ้า parabolic SAR อยู่ด้านบนกราฟก็จะลงมาด้านล่างเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ดู parabolic SAR เป็นตัว confirm อีกอันหนึ่งครับส่วนจุดไหนจะเป็นจุดเข้านะครับให้เราดูที่2เส้นนี้เป็นหลักครับ EMA 11 กับ EMA 55 นะครับและจุดไหนที่มีการตัดกันนะครับถ้า EMA 11 เส้นสีเขียวกับ EMA 55 เส้นสีแดงเนี่ยมีการตัดกันแบบนี้เราขึ้นไปนะครับตัววิลเลียมอยู่ทางด้านบน parabolic SAR อยู่ทางด้านล่างแบบนี้ก็แสดงว่าเป็นการ confirm แล้วครับว่ากราฟกำลังอยู่ในเทรนด์ขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วเราหาจังหวะที่กราฟย่อหรือจังหวะที่สวยๆสามารถเข้าได้ในจังหวะที่ใกล้กับจุดที่ตัดกันนะครับจะเพิ่มโอกาสในการ win ของเรามากขึ้นแต่ถ้าหากจังหวะไหนที่เราหาจุดตัดไม่ได้แล้วกราฟ2เส้นนี้อยู่ใต้กราฟจะถือว่าจังหวะนั้นยังเป็นเทรนด์ขึ้นอยู่นะครับโดยเงื่อนไขทั้งหมดจะต้องเป็นไปตามที่ผมบอกนะทั้ง parabolic SAR ทั้งวิลเลียม parabolic SAR อยู่ด้านล่างวิลเลียมอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ตัวเส้นเนี่ยอยู่ใต้กราฟก็ยังถือว่าเป็นจังหวะที่กราฟยังมีโอกาสเป็นเทรนด์ขึ้นอยู่เพราะฉะนั้นแล้วเราจะยังสามารถหาจังหวะกดขึ้นได้โดยดูที่การย่อของกราฟด้วยนะครับในทางกลับกันทั้งหมดนี้เลยนะครับถ้าหากว่ากราฟอยู่ใต้เส้น EMA ทั้ง2เส้นนี้นะครับและมี parabolic SAR อยู่ด้านบนแล้วตัววิลเลียมกำลังพุ่งลงไปด้านล่างแบบนี้เราจะเน้นในการกดลงนะครับถ้าหากว่า EMA 2 เส้นนี้กำลังตัดกันพอดีก็จะเป็นจุดที่น่าเข้ามากถ้าหากว่าเราหาจุดตัดกันแบบนั้นไม่ได้ให้เราดู EMA ทั้ง2เส้นนี้ครับว่าอยู่บนกราฟหรือเปล่าถ้ายังอยู่บนกราฟก็ให้เราหาจังหวะที่กราฟย่อแล้วเราค่อยกดลงต่อได้ครับ